โรงเรียนบ้านดงอินตาก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ชาวบ้านและคณะครูร่วมกันบริจาคทรัพย์ และต่อมาได้รับอนุมัติเงินงบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียน อาคารประกอบการต่างๆ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ เปิดทำการสอนระดับมัธยมปีที่ หนึ่ง ถึง สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลบ้านเหล่า อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา มีพื้นที่เขตให้บริการ ครอบคลุม สาม หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ที่ หก เก้า และ สิบเอ็ด บ้านดงอินตา ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน นักเรียนชาย เก้าสิบเก้า คน นักเรียนหญิง เก้าสิบ คนจำนวน สิบเอ็ด ห้องเรียน ปรัชญาการศึกษา วิชาการเป็นเลิศ ก่อเกิดวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเก่ง เคร่งคุณธรรม นำประชาธิปไตย วิสัยทัศน์ เด็กบ้านดงเป็นคนดี มีนิสัยรักการเรียนรู้ เป็นผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ใฝ่ใจรักสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรมเป็นผู้นำประชาธิปไตย พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนเข้าแข่งขันทักษะวิชาการและวิชาชีพนักเรียน สาม สนับสนุนให้นักเรียนปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาและกฎระเบียบของโรงเรียนโดยยึดหลักคุณธรรมนำความรู้ สี่ พัฒนาจิตสำนึกของนักเรียนให้มีความตระหนักต่อหน้าที่ ห้า ปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้ร่มรื่น สวยงาม และเป็นแหล่งเรียนรู้ หก สนับสนุนให้ผู้เรียนออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา ตระหนักในคุณค่าของการมีสุขภาพดี และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เจ็ด ประกันโอกาสทางการศึกษา และการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนบ้านดงอินตา ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีศรีตำบล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คน แยกเป็นครูชาย หก คน ครูหญิง เก้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน นักการภารโรง หนึ่ง คน โดยมีนายไหวบุญมาเครือ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านดงอินตาได้ดำเนินงานโรงเรียนดีศรีตำบลตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนมีคุณธรรมนำวิชาการเป็นเด็กดีเป็นศักดิ์เป็นสีของตำบลรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกและมีภูมิคุ้มกันตนเองเพื่อรองรับการเปิดประตูสู่อาเซียนผู้บริหารและครูเป็นตัวอย่างที่ดีมีศีลห้ามีข้อปฏิบัติทั้งกาย วาจา ใจเชื่อมโยงการมีส่วนร่วมเครือข่ายบ้านวัดโรงเรียนเข้าด้วยกันปัจจัยในการพัฒนาโรงเรียนโรงเรียนบ้านดงอินตาได้ดำเนินการประชุมผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสถานศึกษาดำเนินการพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูเป็นคนดีของสังคม โรงเรียนบ้านดงอินตาได้จัดบรรยากาศโดยรอบโรงเรียนให้อบอุ่นเหมือนบ้านร่มรื่นสวยงามด้านกระบวนการเรียนรู้โรงเรียนได้จัดบรรยากาศห้องสมุดเหมือนบ้านมีหนังสือเพียงพอและเหมาะสมใช้ห้องปฏิบัติการต่างๆได้แก่ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ห้องคอมพิวเตอร์ห้องภาษาอังกฤษห้องคณิตศาสตร์ห้องภาษาไทยห้องอาเซียนห้องจริยธรรมแต่ละห้องมีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ที่มีคุณภาพและพร้อมใช้นอกจากนี้ยังมีศูนย์การเรียนรู้วิชาชีพครบวงจรนักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนโรงเรียนให้บริการสถานที่ในการเล่นกีฬาครอบคลุมทั้งในโรงเรียนและชุมชนมีห้องสุขาที่สะอาดเพียงพอปลอดภัยถูกสุขลักษณะโรงเรียนได้ปลูกฝังนิสัยนักเรียนให้เป็นคนดีมีวินัยตรงต่อเวลาอดทนอดกลั้นผ่านกิจกรรมห้าห้องเรียนชีวิตเนรมิตนิสัยด้วยการดำเนินชีวิตประจำวันดังนี้ กลุ่มจิตอาสาช่วยเหลือสังคมให้บริการนักเรียนผู้ปกครองในช่วงเช้าก่อนเข้าโรงเรียน กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทาย กิจกรรมทำความสะอาดแต่ละพื้นที่กิจกรรมหน้าเสาธงเสริมสร้างคุณธรรม กิจกรรมอาหารกลางวัน กิจกรรมแปรงฟัน กิจกรรมทำสมาธิก่อนเรียนกิจกรรมทำวัดสวดมนต์ทุกวันศุกร์เสริมสร้างสมรรถภาพนักเรียน ผลงานดีเด่นด้านวิชาการของโรงเรียน ได้เข้าร่วมงานศิลปะหัตถกรรมภาคเหนือครั้งที่ หกสิบสอง จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเหรียญทอง โครงงานคุณธรรม ช่วงชั้นที่หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง โครงงานคุณธรรม ช่วงชั้นที่สาม รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ช่วงชั้นที่สาม รางวัลเหรียญทอง ภาพวาดลายเส้น ช่วงชั้นที่สาม รางวัลเหรียญทอง ภาพวาดระบายสี ประเภทบกพร่องทางสติปัญญา การศึกษาพิเศษ โรงเรียนเรียนร่วม ช่วงชั้นที่สาม รางวัลเหรียญทอง การปั้นดินน้ำมัน ชั้นปฐมวัย รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันภาษาไทย การแต่งบทร้อยกรอง ชั้นปฐมวัย รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพช่วงชั้นที่สาม ผลงานดีเด่น ด้านกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียน ได้รับรางวัลยกย่อง เชิดชูเกียรติ ระดับดีเยี่ยม โครงการลดรอยเท้านิเวศโรงเรียน จังหวัดพะเยา จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ในการแข่งขันกีฬานักเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่สอง สพทเกม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กีฬาวอลเลย์บอลประเภทรุ่นอายุ สิบสอง ปีหญิง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กีฬาวอลเลย์บอลประเภทรุ่นอายุ สิบสี่ ปีหญิง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กีฬาวอลเลย์บอลในร่มประเภทรุ่นอายุ สิบสอง ปีหญิง